เดี๋ยวผมจะมีเทคนิคนะในการสอนด้วยกันถ้าเกิดมีปัญหาติดยังไงเดี๋ยวผมจะสอนทั้งติดด้วย สอนมือจริง อ่าพอเครื่องรันแล้วนะนะเครื่องวิ่งเลยใช่ป่ะปล่อยข้าวครับเดี๋ยวจะปล่อยครับผมทำให้ดูก่อนนะทำให้ดูก่อนนะ ค่อยๆปล่อย อ่าตอนนี้ค่อยเทข้าวนะที่ดูตรงนี้ ดูตรงนี้นะ เห็นไหมมันเกลี้ยงเลยป่ะ เดี๋ยวรอก่อนนะมันจะไม่ได้ที่ อย่าเพิ่งมันจะไม่ออกจนกว่าเราจะเปิดประตูมัน ประตูยังไม่เปิดประตูอยู่นี่ เป็นเบอร์สองมันจะเปิด เนี่ยดูนะ เดี๋ยวผมจะโยกนี้มันจะออกตรงนี้ได้ พี่ยกเทเลยก็ได้ทั้งกระสอบเลยก็ได้พี่ ยกเทได้เลย แต่พี่ต้องดูตรงนี้เป็นหลักนะ นี่ตรงนี้นะ พี่ต้องดูตรงนี้นะครับ ต้องไม่มีข้าวลีบเอ้ยต้องไม่มีข้าวเปลือกเยอะเกินไปถ้ามีเยอะเกินไปเดี๋ยวเครื่องมันติด ถ้าอย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะปรับจากปรับ ปรับเอียงหน่อย รับเอียง รอรอครับเดี๋ยวดูนะรอดูเนี่ยเห็นไหมตัวคีบเนี่ยมันปรับได้ปะเนี่ยตัวคีบเนี่ย เห็นคีบปะ เนี่ยคีบปรับได้ยังตัวนี้เป็นตัวเลือกเข้าเลือกเข้ากล้องเข้ากล้องเข้าแว่นใช่เดี๋ยวรอดูนะรอให้ข้าวมันใกล้เต็มถาดก่อน เนี่ยใกล้แล้วเนี่ยได้แล้ว เดี๋ยวผมจะโยกให้ดูนะโยกโยกโยกตรงนี้นะครับโยกแค่นี้ แล้วเราก็ดูข้าว ดูนะ มีข้าวเปลือกปนไหม ถ้าไม่มีปนใช้ได้ แค่นี้แหละแล้วก็เทข้าวให้ทันแถวเนี้ย ถ้ามีอยู่พี่ต้องถ้ามีอยู่ต้องดูจะมีเพราะอะไรแป๊บนึง มีเพราะข้าวเปียง พี่ข้าวหมดแล้วเนี่ย เอาแค่กระสอบเดียวพอ แต่แค่นี้พี่เลี้ยง เลี้ยงแค่นี้ครับเลี้ยงแค่นี้เลี้ยงให้ข้าวเปลือกกับข้าวข้าวเปลือกกับข้าวกล้องเนี่ยออกพร้อมๆกัน เป็นไงข้าวข้าวเกลี้ยงไหม ยังเกลี้ยงไหม ยังไม่เกลี้ยงเหรอ ยังไม่เกลี้ยงยังไม่เกลี้ยงยังไม่เกลี้ยงพอปรับอีกปรับอีกหน่อยเดียวนิดเดียวนิดเดียว เนี่ยเขารีบมันมานี่ไง เราเลือกมานี้แล้วปรับนี้กลับ ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลองแล้วขึ้นแบงบน แค่นี้ ใช่เดี๋ยวตอนนี้ไม่ได้เอาอะไรลองไง เฮ้ยเขาเปลือกปนเลย ต้องหยุดก่อน โอเค ถ้าเขาเปลือกปนต้องรอให้มันเอียงอีกหน่อย ให้ข้าวเปลือกมันมากองฝั่งนี้ ให้มันกองฝั่งนี้ อ่าพอเริ่มกองเราก็เปิด เนี่ยเปิด แล้วก็ดู รอบรอบคือเราเลี้ยงเนี่ยเกลี้ยงแล้ว เมื่อกี้เราอาจจะเปิดเร็วไปหน่อย ต้องดูดีนะอันนี้เป็นเป็นขี้รีบใช่ป่ะรีบแต่ว่าท่อแกบ ท่อแกบมันอั้นไปหน่อยต้องปล่อยให้โล่งกว่านี้ ถ้าเป็นข้าวเปลือกอะกับ อ่าเกลี้ยงยัง อ่าอาจจะต้องเอียงตะแกรงอีกหน่อย ปาบ ปาบ เอียงเพื่อให้มันแยกให้เกลี้ยงขึ้น อ่าเกลี้ยงเลยไหม
ผมต้องไปนี่ผม
สลับสีเขากล้องนะอันนี้คือสลับสีเขากล้องล้วนๆเราเร่งได้อีกนะ
นี่นะ
นี่ยังปนอยู่ยังปนอยู่ น่าจะว่าตะแกรงมันยังไม่จอดนานไปหน่อยยังแยกไม่เกลี้ยง เดี๋ยวสีเรื่อยๆจะเกลี้ยงเร็วกว่านี้ อ่านี่ดูนะพี่เวลาหมดแล้วเขาเปิดหมดใช่ป่ะเขาเปิดหมดแล้วเราปิด เราจะไล่เขาเปิดให้เกลี้ยง ก่อนนี่คือจบแล้วจบงานนะจบงานนี่จะไล่เขาเปิดให้เกลี้ยง เราจะรอให้ข้าวมาไล่กันเอง
ได้เข้ามาใหม่
แล้วใหม่แล้วก็เอาตรงนี้ขึ้นไปเทตรงนี้ เนี่ยเทได้เลยครับขึ้นไปเทตรงนี้โกยเทตรงนี้เลยแล้วเราเราไล่ให้เขาเปิดให้เกลี้ยง ตัวนี้ต้องมีกระป๋องอันหนึ่งครับ เดี๋ยวรอรอเนี่ยรอตรงนี้ให้เกลี้ยงถ้าเกลี้ยงปุ๊บเราก็เปิดทีเดียวเลยเขาเรียกว่าไล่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 สุดท้าย ไม่งั้นเราถ้าเราเปิดปิดตัวไล่ช้านะ ข้าวเปลือกมันจะไปกอง มันก็จะไม่เกลี้ยง เนี่ยนี่เทไปได้เลย
พอไล่ไปไล่มาเขาเปิดก็เริ่มน้อยเริ่มน้อย
ใช่ใช่จะไล่เขาเปลือกร้อนจะไล่เอง ดูท่าทางแล้วตะแกรงมันยังไม่ลื่นด้วย เดี๋ยวรอให้ลื่นอีกหน่อย นี่มันไม่ไม่ไม่ร้อยจริงมันต้องร้อยแล้วอันนี้มันยังมีปรับปนนิดหน่อย
ที่ก็เขานี่ที่ขั้นก็เขา
แสดงว่าตะแกรงมันยังมันเขาเรียกตะแกรงมันจอดมานานอยู่ เดี๋ยวต้องรอสักพัก ตีแล้วของสามกระสอบน่าจะลื่น เดี๋ยวเกลี้ยงแล้วพี่ดูนะเนี่ย เริ่มเกลี้ยงแล้วป่ะเขาเปิด เริ่มหมดแล้วนะเราก็รอให้หมดอ่ะข้าวข้าวกล้องมันจะมากองฝั่งนี้เองละ ข้าวเปลือกจะได้ฝั่งนี้เอง ตรงนี้แหละเป็นจุดที่เราต้องรอหน่อยถ้าเราจับจังหวะเป็นนะมันจะเกลี้ยงเร็วเราจะมีข้าวตรงนั้นหน่อยหนึ่งแล้วก็หยุด ถาดมันจะไล่กันเอง คือถ้าเรามีถาดที่เราไล่ข้าววนกันเองให้ดีนะมันจะเร็วถ้าเราเหลือน้อยเกินไปมันจะช้าหน่อย เนี่ยอันนี้สามารถเปิดได้แล้วเปิดไล่ได้เลยนะครับแล้วก็เปิดนี้เลย เอาเปิดไล่ได้แล้วเริ่มเริ่มไล่ได้แล้วมันก็จะไล่วนกันเอง นะ
คือรอรอเราให้มันวนอย่างนี้เราไม่ต้องเปิดนี่ก็ได้ใช่ไหมรอให้มันดู
ใช่รอมันเกลี้ยง
แล้วค่อยเป็นมาเปิดตัว
ใช่ครับแต่เนี้ยมันเหลือน้อยแล้วเราสามารถเปิดให้มันมันก็วนอยู่แล้วพี่มันก็วนแล้วก็ออกวนแล้วก็ออกแล้วคราวนี้จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไง ช่วงตอนสุดท้ายเนี่ยเราสามารถดึงลูกยางห่างได้เลย เนี้ยเกิดเข้ามาแล้วดึงลูกยางห่างเพื่อไม่ต้องการไม่เปลืองลูกยางเราก็ดึง เนี่ยเราก็ดึงปุ๊บมันก็ไม่ปอกเปลือกแต่ตอนเนี้ยใหม่ๆอยู่มันก็ยังไม่หมดมันก็มีข้าวเปลือกอยู่แล้วก็เปิดไว้ก่อน นะมันก็จะเกลี้ยงไหมข้าวข้าวก็จะสวยเกลี้ยงเห็นไหมสะอาด
แล้วถ้าคัดขาวนี่
ครับอันนี้สีข้าวกล้องอย่างเดียว
อย่างเดียว
เขาก็ไปขัดขาวตัวโน้น
คัดขาวไม่ได้
ใช่ครับให้ไปขัดขาวตัวโน้น
เอออันนี้ก็สีไงจะไป
นี่ก็สีข้าวกล้องอย่างเดียว
ต้องอย่างเดียว
คือปอกเปลือกอย่างเดียว
ครับ
จะปอกเปลือกร้อย
ออกเลือก ออก
แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ขึ้นอยู่ตัวนี้จะปอกเปลือกเยอะหรือน้อยอ่า
นี่นะ แล้วมันเป็นคัดขาวตรงนี้ได้
ขัดขาวตัวโน้น
ขัดขาวทั้งหลายนะ
อย่างเงี้ยหมดแล้วพี่พี่ก็ดึงลูกยางอ่ะพี่ลองดึงลูกยางดูดึงลูกยางออก
ดูยางไง
ดึงดึงปุ๊บ นี่ดึงดึงดึง
นี่ดูยาง
ดึงลูกยางออกดึงมาดึง จะได้ไม่เปลืองลูกยางไงเขาเปลือกหมดแล้ว ดึงไว้
ยางตัวนี้นะ
ห่างแล้วจบ แล้วก็รอให้ข้าวหมด รอให้ข้าวหมด ก็มีแค่นี้หมดตรงนี้ก็ตรงนี้ตัวนี้หมดก็คือหมดเราสามารถเร่งได้เร่งโดยใช้ตัวนี้ดึงดึงนี้มาเร่ง มันจะออกเร็วขึ้นมันจะกว้างไง เนี่ยแต่ว่าจุดเยอะสุดคือตรงนี้พอแล้ว
สีฟ้านี่เนาะ
แค่นี้พอแล้วสีฟ้านี่พอแล้วแค่สีฟ้านี่ก็พอแล้วนะมันก็จะเก็บหมดแล้ว จะเกลี้ยงไม่เกลี้ยงอยู่ที่ฝีมือแล้วแหละแต่ช่วงท้ายเนี่ยสามารถคัดเข้าหักได้ปะเข้าหักมาจ่อไปก่อนข้าวสวยๆจะเหลือที่หลังปะ
เออ
เครื่องนี้ถ้าเกิดว่าพี่เอาข้าวเนี่ยมาเทใหม่ มันจะแยกได้เลยว่าเอาข้าวหักออกไปเลยเรียบ
นี่นะเอาตัวเอาตัวนี้ไป
ถ้าก็เอาตัวนี้ไปไปไปรอบ
มันก็ทำได้คัดแยกได้แต่ว่า พี่ต้องเข้าใจเครื่องก่อน
ใช่ใช่
เออถ้าไม่เข้าใจเครื่องก็จะงงอยู่ดี เขย่ามันจะเขย่าเอาข้าวหักออกไปเอาข้าวไอ้นั่นออกไปก่อน เนี่ย เหลืออยู่วันนี้แค่นี้ประมาณนี้แหละครับ ถ้าพี่อยากให้เกลี้ยงพี่ต้องใช้ลมเป่า แต่เดี๋ยวพี่คิดว่าแค่นี้ก็พอไม่อยากทำความสะอาดก็สามารถ ปิดตัวนี้ก่อนครับปิดตัวนี้ก่อนตัวนี้มาโยกมาเป็นตัวเบอร์หนึ่งโยกมาหนึ่งแก๊กโยกมาหนึ่งแก๊กแค่นี้พอหมุนตัวนี้เป็นเบอร์ศูนย์ ให้สุดเลยให้นั่งคึกเลยคืออย่างคืออะไรนะแล้วกดสวิตช์ปิด แค่นี้ นะครับผมแล้วก็เปิดฝาสองอันนี้ เพื่อระบายข้าว ข้าวออก
นี่นะ
ครับต้องสองฝาเลยใช่ครับ
เปิดได้ป่ะ
ใช่ครับแค่นั้นแหละครับ
คือมันมีตัวตกค้างอยู่เนาะ
อ่าคือเราต้องการให้ที่ค้างออกให้หมด
ใช่ใช่
คือเราเราเราจบงานแล้วไง
อืม
เราดึงลูกยางแล้วเรานี่แล้วเราจบงานแล้ว
ต้องเอาทำความสะอาดเนาะ
เนี่ย อ่าก็คือจบงานแล้วจบงานแล้วจบไม่มีข้าวค้างเราทำความสะอาดเป่าเป่าเป่าให้เรียบร้อยใช่ไหมครับเรียบร้อย นี่คือจบงานแล้ว สุดท้ายนะครับพอเราทำความสะอาดเสร็จปุ๊บเราก็มาดันลูกยางกลับที่เดิมเดี๋ยวลืม กันลืมกันลืม
ลืมเนาะ
อ่าอ่าแค่นี้จบนี่พร้อมใช้งานครั้งต่อไป
ถ้า ถ้าถ้าหยุดดึงลูกยาง
ครับ
ออก
อันนี้คือ
เอาตรงนี้มา
อันนี้คือสีลูกเดียวตั้งแต่ต้นยันจบ เขาจะสีกี่ลูกแล้วแต่ หัวท้ายเป็นอย่างนี้เหมือนกัน
อย่างนี้นะ
ใช่จะสีกี่ลูกแล้วแต่หัวท้ายงี้เหมือนกันจะสีสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบกระสอบหัวกระท้ายก็แบบเนี้ย
เดี๋ยวเอาวัดทาง
อ่ะเดี๋ยวอันนี้จะมาสอนตัว GPS ห้าห้าศูนย์ เอ เอ็กซ์ นะครับให้กับพี่พี่แนะนำตัวหน่อย
ที่วิรัตเกลือจันทร์
พี่นะฮะ
วิรัตเกลือจันทร์
เปียเจอจันภาษาท้องถิ่น ภาษาสุรินทร์
ภาษาแบบไหน
ภาษาสุรินทร์นะแนะนำตัวภาษาสุรินทร์
ก็อย่างนี้แล้วเนาะ
<laughs>
ก็พูดอย่างนี้เลย
ไม่ใช่
โอ้พูดแถวบ้านนะ
อ่า
ภาษาสวย
ภาษา
ครับ
อ่ะต่ออ่ะดูนะก็จะมีให้ดูหลักๆนะครับเพราะก็คืออันนี้ตัวกล่องแปลงไฟ อันนี้กล่องแปลงไฟนะครับไม่ต้องทำอะไรกับตัวกล่องนะ
ครับครับ
ผมตั้งไว้ให้แล้วนะครับผมดูตัวเลขเป็นหลักตัวเลขผมจะมีอยู่ที่ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบสามเนี่ยที่ตัวเลขนะ
ครับ
ผมผมมันมันสามารถปรับได้ความแรงนะแต่ผมให้เน้นว่าให้ดูตัวเลขที่ผมจะตั้งไว้นะวันนี้นะก็คือประมาณห้าสิบกว่าห้าสิบสาม
ครับ ห้าสิบสาม
ไม่ต้องยุ่งอะไรตัวเครื่อง
ครับครับ
นะครับผมเวลาเราจะเปิดสวิตช์เราก็จะเปิดตัวนี้เอาเปิดตัวนี้นะเปิดตัวนี้นะ
ครับ ครับครับ
ตัวนี้เขาเรียกว่าตัว เปิดระบบ เราเปิดไฟขึ้นก็จริงถ้าโยกมาตรงนี้นะไปเป็นเบอร์นี้ปุ๊บ เบอร์หนึ่งเห็นไหม
ครับ
เปิดตะแกรงโยกเราเปิดตะแกรงโยกรอไว้เลยนะครับผม
เบอร์หนึ่งนะ
อ่าเปิดตะแกรงโยกรอไว้เลยนะ พอเปิดเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยเทข้าวพอเทข้าวเสร็จลิ้นเนี่ยยังไม่เปิดเห็นไหม ลิ้น
เทข้าวลงนี้นะ
อ่าต้องเปิดเครื่องก่อนนะก่อนเทข้าวนะเพราะใหม่ๆเนี่ยต้องเปิดเครื่องก่อนนะ
ครับครับ ครับครับ
แล้วตัวเนี้ยมันมีเป็นลิ้นเปิดข้าวเห็นไหม
ครับ
อ๋อเป็นระดับนี้
เป็นระดับปล่อย
ครับ
ผมขีดไปให้แล้วคือไม่ควรเกินเบอร์ห้าไม่ใช่ว่าใช้เต็มแม็กนะ
ครับครับครับ
ก็คือตั้งแต่เบอร์หนึ่ง
อืม
สองสามไล่ไปเรื่อยๆอ่า
เร็วเร็วเร็วช้าเนาะ ออกช้าออก
ใช่เวลากระเทาะไปเสร็จนะครับกระเทาะเสร็จข้าวจะลงมาตรงนี้นะตัวนี้เป็นลูกยางลูกยางอยู่ตรงนี้มีสองลูกเห็นไหม
ครับ
ลูกยางมีสองลูกนะครับไขน็อตมันมีน็อตหางปลาอยู่ตรงนี้นะครับ น็อตเนี่ยไขง่ายใส่ง่ายถอดง่ายไม่มีอะไรยุ่งยากแต่ว่าไขให้แน่นอย่างเดียวไขมือได้เลยนะครับผมเนี่ยเปิดมาลูกยางเห็นไหม
ครับ
นะลูกยางนะครับผมเห็นลูกยางไหมครับว่าลูกยางต้องชิดถึงจะปอกเปลือกได้
อืม
ตัวตัวที่ตั้งลูกยางตัวที่ตั้งลูกยางคืออันนี้
อืม
เนี่ยปรับลูกยางเห็นไหมครับ
ครับ
นะตัวนี้นะก็คือเห็นไหมตัวปรับลูกยางหมุนทางขวานะดูนะหมุนทางขวาลูกยางจะชิดเห็นไหม ชิดไหม
โอ้คิด
ชิดไหม
อ๋อคิดมาแล้ว
ชิด ชิดมาแล้วฮะ
ชิดชิดตัวนี้เนาะ
ใช่ครับชิดมาแล้ว
ครับ
ปึ๊บ เอาแค่แตะๆพอ
ครับ
อ๋อไม่
เวลาเวลาใช้งานจริงๆคือเราต้องปล่อยข้าวแล้วก็เทาะเพราะว่าบางทีบางครั้งข้าวเนี่ยครับปอกเปลือกบางทีมันมีข้าวชื้น
ใช่ใช่
ปอกยากข้าวแห้งจะปอกง่ายมันอาจจะ ตัวลูกยางเนี่ยมันต้องชิดขนาดนั้นก็ได้เราต้องดูตอนเราปรับตรงนี้ครั้งเดียว
ครับ
แล้วเราปล่อยข้าวแล้วดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะจากนั้นตัวนี้เป็นตัวปรับ ลมแกบแกลบนะแกบผมเขียนผิดวันนี้แกบผมปรับลมสุดเลยแล้วกันนะครับเข้ารีบปรับตรงกลางเข้ารีบจอดตรงนี้
โอ้
ตัวนี้นะครับผมเราสามารถอ่าเราสามารถอ่า ไม่มีคันโยกนี่หว่าตัวนี้ ไม่มีคันโยกนี่หว่าอ๋อใหญ่เดี๋ยวมันจะมีข้าวรีบลงตรงนี้บ้างไม่เป็นไรเราเราเก็บกลมกองแล้วเข้าไปเทใหม่ได้นะครับอ่ะนะนะไข่น็อต นะผม
ใส่ไว้บ่
ใส่ให้เลยนะผมจะสอนน้าใส่ไว้อ่านะครับ ตอนนี้ผมเปิดให้น้าดูเพราะว่าเผื่อน้าไม่เห็นแต่จริงๆแล้วไม่ต้องเปิดเราก็มองเห็นเห็นไหม
ครับ
มันจะมีรูเล็กๆอยู่ตรงนั้นนะอ่าใช่ครับ
ครับนี่นี่เนาะ
นะครับ อ่าแม่นรู้ไหมเอ่ย ไม่แม่นรู้ใช่ไหม <laughs> อ่าอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งดีว่ะวางก่อนวางก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไขวางก่อนนะ
ว่าค่อยออกออกก่อนค่อยนั่นก็ได้เนาะ
อ่ะ ตัวนี้ผมให้ดูอันหนึ่งนะ
อืมอืม
ตัวนี้มันลูกยางนะครับตัวปรับลูกยางคือตัวนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
มีตัวหนึ่งเวลาฉุกเฉินอยู่ด้านนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ผมจะเขียนไว้ตรงนี้เห็นไหม
อืม
ดึงห่าง
ห่าง
ดันชิดเวลาดึง
อืม
อ่ะน้าไปดูลูกยาง ลูกยางเป็นไง
ห่าง
ห่างเยอะเลยใช่ไหมอันนี้สำหรับฉุกเฉินเราจะได้ไม่ต้องไปหมุนตรงนู้นไง
ใช่ใช่
เราพอเราดันนะผมดันนะเป็นไง
ติด
ชิดเลยสำหรับเครื่องติดเครื่องดับหรือว่าระบายข้าวทิ้งเราใช้ตัวนี้
ใช่ใช่ตัวนี้ดึงดึงออก
ดึงออกเลยมันจะจบเลยนะครับผมนะจากนั้นอ่าน้าไข่เลยน้าไข่เนี่ย นะครับน้าไข่ผมอยากให้น้าไข่เพราะว่า จะได้ไม่กลัวเครื่องเพราะส่วนใหญ่เขาจะกลัวภาษาญี่ปุ่นกันไม่ต้องกลัว
อืม
ญี่ปุ่นไม่กัดเรา
ตัวนี้บูทวะ
นะ
ไม่รู้ว่าเขา
ลองดูปะ
เทไปตรง
อ่ะจริงๆมันนี้พี่เสียบลงไปอย่างนี้เลยเสียบอย่างนี้นะฝาวางนะนี่วางนะปุ๊บวางนี้ปุ๊บเข้าร่องปุ๊บเนี่ยยัดเลย นี่นะตัวนี้ก่อนเนี่ยแค่นี้ วางตัวล่างก่อน
ตัวล่าง
นี่ไงวางขาล่างตรงนี้ขาเนี่ยวางลงร่องปุ๊บมันจะเนี่ยใช่ไหม อ่ะไขน็อตก่อนเนี่ยขยับแล้วก็ขยับเดี๋ยวขยับซ้ายหน่อยปล่อยปล่อยมือปล่อยหน่อย เนี่ยอ่ะลองไขดูแค่นี้นะครับ มืออย่าสั่นเนี่ย มือสั่นล่ะ
ไม่ไม่เจาะไม่เจาะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่ได้โกน
ตื่นเต้นของใหม่ใช่ไหม
ตื่นเต้นของญี่ปุ่น
ตื่นตื่นเต้นของใหม่
กว่ากว่ากว่าจะได้โอ้ยกว่าจะรู้ วิธีทำกู
นะผมให้ทำเป็นหลักจำไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลเดี๋ยวจะให้ลองสีจริงเดี๋ยวมันจะชินไปเอง
ใช่
ผมนี้ผมไม่แค่ทำเรารู้จักอุปกรณ์ก่อนเอาเข้าจริงๆเนี่ยใช้งานอยู่ไม่กี่ตัวเองใช้งานหลักๆอยู่ไม่กี่ตัวเรารู้ถึงตรงนี้ใช่ไหม
อืม ครับ
ตัวนี้คือท่อปล่อยแกบนะครับผมท่อปล่อยแกบนะครับตัวนี้คือต้นกระเพาะข้าวนะจะกระเทาะออกมามาขึ้นบนนี้นะครับผมตัวนี้มันจะมีลิ้น
อืม
เปิดเอ่อปิดเปิดอยู่ผมตั้งไว้ให้แล้วข้าวจะไหลลงมาอย่างนี้ไหมเรามือลองนี้เลย จะเห็นข้าว
ลอง ลองดูเนาะ
อ่าลองดูเพื่อเห็นข้าวเลยว่าข้าวเนี่ยมันปอกเปลือกดีเปล่า เดี๋ยวผมจะบอกเกณฑ์การปอกเปลือกให้ปอกให้เยอะที่สุด
อืม
และข้าวไม่หัก ถือว่าดี
ดี
จากนั้นข้าวมันก็จะลงผ่านตะแกรงนะครับให้ดูตัวนี้ดูให้ดูตัวเลขนะครับ ตะแกรงเราสามารถ modify ได้แต่ยังไม่ต้องโมนะครับตะแกรงมีเบอร์หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้ามีเก้าชั้น เราสามารถเนี่ยชั้นมันจะมีตามรูอยู่ตรงนี้ นะครับคอยเช็คทำความสะอาดเฉยๆอย่าให้มีพวกเศษไม้เข้าไปตันเป็นไปได้บางทีนะครับมันจะหล่นมาบนตะแกรงตะแกรงจะอยู่บนนี้ครับตะแกรงอยู่ตรงนี้ ตัวนี้นะตะแกรงอยู่บนนี้ยาวอยู่บนนี้คิดสภาพนะครับตะแกรงนี้หนึ่งชั้นแต่ซ้อนอยู่ในนี้เก้าชั้น
เก้าชั้นอืม
หมายความว่าเราไม่ต้องสนใจแปดชั้นที่เหลือเราดูบนนี้
ดูตัวเดียว
ดูบนชั้นเดียวชั้นเป็นยังไงให้ดูตรงนี้ครับดูตรงนี้ สมมตินี่คือตะแกรงไม่ต้องสมมตินี่คือของจริงนี่คือตะแกรง นะฮะตะแกรงตะแกรงแบ่งออกเป็นสามส่วนส่วนขีดขีด ส่วนตรงกลางแล้วส่วนทางซ้ายสุดใช่ไหมครับขีดขีดอันนี้คือข้าวเปลือก ไม่ควรเกินเกนี้ จะมีเกบอกอยู่นี่เกเกคือตัวนี้ข้าวเปลือก
แค่แค่ขนาดนี้อยู่
ข้าวเปลือกไม่ควรเกินตรงนี้นะครับผมตรงกลางเป็นข้าววน วนไปวนอยู่ในตะแกรงตรงซ้ายมือสุดนะครับมันจะออกมาเป็นข้าวกล้องตรงนี้ได้โดยผ่านการคัดแยกโดยตัวนี้ครับนี่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวเลื่อนได้เห็นไหมนี่เลื่อนเห็นไหมเลื่อนเลื่อนมากนี่คือคัดข้าวเปลือกออกมากนะครับผมนะคัดออกมากถ้าเลื่อนมานี้คัดข้าวเปลือกออกน้อย
อืม
ถ้าคัดออกน้อยคัดข้าวเปลือกออกน้อยแสดงว่ามันจะไปตรงนู้นเยอะ
อืม
อ่านะ ให้ดูนะตัวนี้นะผมตัวนี้ปรับให้เป็นตรงนี้ก่อนนะครับตัวนี้ไม่ต้องตัวนี้ไม่ต้องยุ่งไว้ไว้ไว้ตรงนี้ตลอดส่วนใหญ่ ไว้คัดน้อยตลอดนะครับผมเพราะอยู่ในเกณฑ์ แค่นี้ นะครับแล้วตัวล่างตัวนี้ตัวนี้นะตัวนี้เป็นตัวปรับความเอียงของตะแกรงเลยนะถ้าผมหมุนขวา นะ ตัวนี้มันจะขยับเห็นไหม มันจะขยับตะแกรงมาทางขวา แต่ส่วนใหญ่เราต้องกลับตะแกรงมาทางซ้ายอยู่แล้ว นะ ส่วนใหญ่ต้องขยับมาประมาณนี้ขึ้นอยู่กับข้าวนะแต่ผมจะตั้งให้กลางๆไว้ก่อนเดี๋ยวลองดูของจริงก่อน อ่านะครับผมแค่นี้ แล้วตัวนี้เป็นตัวรับข้าวข้าวเปลือกกับรอบสอง
ปรับตะแกรงเอียงนี่หมายหมายถึงต้องปรับหมายถึงปรับเอียง
นี่คือตัวตัวกระเพาะตัวนี้นะคือตัวเนี้ยข้าวจากช่องนี้ครับมาลงนี่ ขึ้นไปกระเทาะใหม่
อืม
นะครับข้าวนะออกจากช่องนี้มาลงนี่ขึ้นไป
แล้วการปรับตะแกรงเอียงมันช่วยช่วยเรื่องอะไรครับ
เอ่อขนาดของข้าวครับ
อ๋อ
ความเอียงคือความเอียงของตะแกรงเนี่ยครับ
อืม
ปรับเพื่อให้เราเลือกว่าข้าวเนี่ยครับเกลี้ยงแค่ไหน ถ้าเกลี้ยงแล้วแต่ดันเอียงเยอะไปข้าวหัก ถ้าเอียงดีข้าวจะหักน้อยลงเรื่อยๆแล้วก็เกลี้ยงด้วยมันต้องเกลี้ยงด้วยแล้วหักน้อยด้วยถ้าเราเอียงเยอะเกินไปข้าวมันจะวนเยอะ
โอ้วัน
คือเราต้องการให้ข้าววนในระบบเยอะหรือน้อย
อืม
มันจะมีผลกับข้าวที่เป็นเม็ดหนักกับเม็ดเบา เม็ดเม็ดสั้นกับเม็ดยาวเม็ดเล็กกับเม็ดใหญ่อย่างเงี้ยมันจะมีตรงข้ามกันมันตัวความเอียงยังมีผล
ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมจะสีให้ดูก่อนนะครับผม อ่ะเดี๋ยว แฟนไปไหนวะ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมสอนเลยก็ได้กันนะอ่ะผมอ่ะพี่พี่เอาข้าวมาหนึ่งกระสอบครับ ข้าวหนึ่งกระสอบแล้วก็ที่เทข้าวหนึ่งกระสอบ ข้าวข้าวตรงนี้เอาเอาที่เทเอาที่ปล่อยข้าวออกสักหนึ่งกระสอบให้ผมหน่อยที่ใส่ข้าวด้วย กระสอบเปล่า ก็อันนี้เอามาเสริมทับนะตัวนั้นไม่ใช่ไม่ดีคือดีแต่เรามาเสริมกันเพราะว่าทำงาน สามตัวนี้นะครับนี่ตัวคัดแยกญี่ปุ่นอันนี้ของประเทศไทยของไทยเราเองนะครับนี่ของข้าวกล้องญี่ปุ่นเรามารวมมิกกันนะครับผม
เออ เออ
นะครับ
นี่บังวะ
อ่าเดี๋ยวเตรียมข้าวไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเตรียมข้าวก่อนนะเดี๋ยวเหลือกระสอบฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนนะครับพี่ดูผมแต่ผมจะอธิบายไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ อ่าไม่มีตัวเกาะมีตัวเกาะพี่ มันไม่เหมือนตัวเกาะไม่มีใช้ใช้อาจจะใช้เดี๋ยว
ถือวัน
ถือก่อนแล้วกันนะจริงๆมันต้องมีขาตั้งนะของญี่ปุ่น อ่ะโอเค
ต้องทำการตั้งมัน
เปิดสวิตช์เครื่องก่อนครับเปิดสวิตช์ก่อนนะเปิดสวิตช์ ให้เครื่องให้เครื่องรันเต็มแรงก่อนฟู่เต็มที่ก่อน
แล้วเทแบบไหนเอา ยกใส่เลย
ตักตักเอ่อ
ตั้งวันนี้เอา
ตักดีกว่าตอนนี้ตักก่อน ตอนนี้ตักก่อนไม่อยากให้ยกเทเดี๋ยวเผื่อเผื่อยังไม่เข้าใจระบบ นะเดี๋ยวเก่งก่อน คล่องก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้เขายกเทเอา
เดี๋ยว
ตักใส่ลงไปเลยให้เต็มตรงนี้ตักไปก่อนนะครับ อ่าต้องปิดให้สนิทนะต้องปิดให้สนิทไม่สนิทข้าวมันจะร่วงได้ได้ยินเสียงข้าวร่วงไหม อ่าเทเต็มไปก่อนได้ตักใส่กระป๋องใหญ่นี่ก็ดีครับ ไม่ไม่ อ่ะ เทมาเลย นะครับจากนั้นนะ อ่ะพี่พี่ให้คนเทคนหนึ่งก่อนเดี๋ยวให้พี่พี่คอยเรียนรู้ผมนะพี่พี่เทไปก่อนนะ ผมจะเปิดตัวนี้นะเปิดเป็นเบอร์สองก่อน
ครับ
นะมันจะเริ่มลงแล้วครับ เอาแค่ช้าๆเดี๋ยวรอดูข้าวนะครับข้าวมันจะออกตรงนี้เมื่อไหร่ปุ๊บเราจะรู้ว่าเขาตัวกระท้อเปลือกดีแค่ไหน ลองล้อตอนแรกๆจะเพิ่งเร่งเพราะตัวนี้มันสีเร็วครับใส่ช้าๆก่อนได้ที่มันจะเร่งได้อีก เราต้องเช็คลูกยางให้ได้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวเราดูข้าวแล้วบอกแล้วเนี่ยข้าวมาแล้ว ออกมาแล้วมา เดี๋ยวรอก่อนให้ออกมาเป็นกองๆก่อน อ่าถือว่าใช้ได้ ถือว่าอย่างนี้ถือว่าใช้ได้นะจำไว้นะประมาณนี้ปอกเปลือกน้อยนะครับผมเราสามารถแต่งได้อีกหน่อยนึงก็คือแต่งให้มันเข้าหักน้อยหน่อยก็คือเราสามารถแต่งได้หน่อยนึง อันนี้ถือว่าใช้ได้แล้วแหละประมาณนี้ จากนั้นจะไปเดี๋ยวเราดูบนตะแกรง ตัวนี้มันจะออกมาช่วงแรกๆนิดนึงช่วงแรกมันจะออกหน่อยนึง เดี๋ยวดูภาพบนตะแกรงแล้วมันจะแยกกันเนี่ย เนี่ยยังแยกไม่ได้ใช่ไหมยังไม่พอเดี๋ยวจะค่อยๆค่อยๆทีนึง เฮ้ย เขาครับขนาดต้องเปลี่ยนกล่องมั้งเนี่ย โอเคเอาไม่เดี๋ยวเอาไม่ก่อน